House of Terror เป็นหนึ่งใน episode จาก documentary film ที่มีชื่อเรื่องว่า Unsolved Mystery ซึ่งต้องบอกว่าเนื้อหาหลักๆของซีรีส์เรื่องนี้นั้นเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์หรือว่าคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นจริงและยังไม่สามารถหาคำตอบได้ โดยผมได้ดูจบไป สาม ตอนแล้วบอกคุณผู้ชมเลยว่าผมชอบคอนเทนต์นี้มากครับ EXP วิดีโอนี้จึงไม่ได้มาเล่านะครับว่าภาพรวมของหนังเป็นยังไง แต่ว่าจะมา spoil เนื้อเรื่องใน episode ที่ สาม ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วตอนที่เหลือ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ค่อยไปหาดูกันต่อใน Netflix นะครับ เนื่องจากแต่ละเคสนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนั่นเอง เรื่องราวของ House of Terror นั้นเกิดขึ้นณบ้านเลขที่ ห้าสิบห้า เมืองนองประเทศฝรั่งเศส ว่ากันว่ามันคือเมืองของชนชั้นกลางระดับสูงที่มีประวัติศาสตร์มากมาย โดยเจ้าของบ้านคือสมาชิกครอบครัวดูปงเลอลียอนเนส เขาซาวิเยคือพ่อที่มีอาชีพเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ อาเยสผู้เป็นภรรยา เธอทำงานที่โรงเรียนคาทอลิกและยังเป็นคนที่คอยรับส่งลูกๆไปโรงเรียนตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาด้วย บ้านนี้ยังมีลูกๆอีกสี่คนได้แก่อาเธอร์ลูกคนโตอายุ ยี่สิบ ปี โทมัสน้องคนรองอายุ สิบแปด ปี แอนบุตรสาวคนเดียวของครอบครัวอายุ สิบหก ปีครับ และก็เบอร์นัวลูกชายคนเล็กที่อายุได้เพียง สิบสาม ปีเท่านั้น ซึ่งทุกๆคนล้วนมีความสุขและก็ได้รับการเล่าเรียนที่ดีทั้งหมด ครอบครัวนี้จึงเป็นตัวแทนของ Happy Family ครอบครัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันสิบเอ็ด คือวันแรกที่เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตความผิดปกติของบ้านหมายเลขที่ ห้าสิบห้า หน้าต่างและบานเกล็ดถูกเลื่อนปิด ทั้งๆที่ปกติแล้วมันจะเปิดเอาไว้ตลอดครับ แม้ว่าคนทั้งบ้านจะออกไปเที่ยวไกลๆก็ตาม จากนั้นข้อสังเกตที่สองก็คือมันมีโน้ตบนตู้จดหมายเขียนแปะเอาไว้ว่าไม่ต้องส่งจดหมายอะไรมาที่บ้านหลังนี้อีก ครอบครัวดูปงเลอริยอนเนสเงียบหายไปกว่า สอง วันจนเข้าสู่วันที่ สิบสาม เพื่อนบ้านเลยตัดสินใจแจ้งความแล้วก็ตำรวจท้องที่ก็ได้เข้ามาตรวจภายในบ้าน แต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆที่ชัดเจนครับ อย่างไรก็ตามข้าวของในบ้านถูกเก็บออกไป รวมถึงรูปถ่ายต่างๆบนฝาผนังที่เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าคนที่อยู่ที่นี่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว ในขณะเดียวกันยังมีรายงานว่าในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน มีจดหมายที่ได้ส่งมายังเพื่อนบ้านและก็เพื่อนๆคนสนิทของครอบครัวที่มีความยาวแปดหน้ากระดาษ ใจความโดยสรุปนั้นบอกเล่าว่า จริงๆแล้วซาวิเยกับภรรยาเป็นสายลับที่แทรกซึมเข้ามาภายในฝรั่งเศสเพื่อสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรค้ายาข้ามชาติ พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปราบปรามยาเสพติดสหรัฐ และในจดหมายได้ลงชื่อของทั้งสองเอาไว้ผนวกกับย้ำกับผู้รับว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเป็นอันขาด เรื่องราวได้ตัดไปเล่าต่อผ่านบทสัมภาษณ์จากเพื่อนสนิทคนหนึ่งของซาวิเย เพื่อนคนนี้บอกว่าต้นตระกูลของซาวิเยนั้นมาจากคนชั้นสูงในแวร์ซายส่งผลให้ชื่อของซาวิเยนั้นมีคำนำหน้าว่าเขาอยู่ด้วยครับ ซึ่งการที่ชายคนนี้มีสายเลือดของชนชั้นสูงมาก่อน มันได้สะท้อนแง่มุมความคิดที่อาจจะได้รับการปลูกฝังในประเด็นของเกียรติศักดิ์ศรี และก็ฐานะทางสังคมที่เป็นกรอบแนวคิดในตระกูลชนชั้นสูงของฝรั่งเศส เพื่อนยังบอกอีกว่าสมาชิกในตระกูลดูปงเลอริยอนเนสนั้นเคยรับหน้าที่เป็นทหารเสือแห่งราชวงศ์ อีกทั้งยังเคยมีปราสาทในฝรั่งเศสกับแหวนประจำตระกูลที่สืบทอดกันมาอีกด้วย ประวัติได้เล่าย้อนไปในช่วงปี แปดสิบ กันต่อนะครับ เซวิเยในวัย ยี่สิบ ได้เจอกับอาเยสที่ยังเพิ่งเข้าสู่วัยรุ่นได้ไม่นาน ทั้งสองคบหากันแต่ว่าด้วยใจที่อยากผจญภัยทำให้พวกเขาตัดสินใจแยกทางกัน ซึ่งหลังจากที่ท่องเที่ยวได้หนึ่งปีเต็มนะครับ เซวิเยก็กลับมาหาอาเยสอีกครั้ง พร้อมกับพบว่าเธอตั้งท้องกับชายที่ไม่ได้แต่งงานด้วย ข้อสังเกตก็คือเซวิเยไม่ได้ปฏิเสธปมเรื่องนี้ เขารับอาเธอร์ที่เป็นลูกคนโตเอาไว้และก็ได้แต่งงานกับหญิงสาว ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจจากมุมมองของเพื่อนสนิทมากๆครับ เนื่องจากชนชั้นสูงจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเป็นอันขาด แต่เซวิเยก็เลือกที่จะทำตามความคิดของเขา และก็ได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขมานับตั้งแต่ตอนนั้น เรื่องได้กลับมาเล่าต่อในช่วงวันเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อนบ้านบอกว่าตำรวจได้เข้ามาตรวจบ้านอีกหลายครั้งตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จุดเปลี่ยนก็คือวันสุดท้ายที่มานั้นเจ้าหน้าที่พบความผิดปกติบางอย่างบริเวณพื้นดินใต้ระเบียงหลังบ้าน พวกเขาได้ขุดลงไปและภาพที่เห็นก็คือสมาชิกครอบครัวดูปงเลริยอนเนสนั่นเอง ในนั้นมีหลุมศพของภรรยาและก็ลูกๆอีกสี่คน น่าแปลกตรงที่ในถุงยังมีสิ่งของทางศาสนาที่บ่งบอกว่านี่เป็นการจำลองพิธีศพที่ทำตามความเชื่อทางศาสนา และยังสามารถตีความได้ด้วยว่าคนที่ลงมืออาจแสดงออกซึ่งสายใยที่มีต่อผู้ตายได้อีกด้วย นอกจากนั้นหลุมศพยังประกอบด้วยสุนัขของบ้านอีกสองตัว แต่ว่ากลับไร้ร่องรอยของเซวิเยครับนั่นทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในทันที ทว่ามันก็มีข้อขัดแย้งอยู่บางอย่าง เช่นเขาเป็นชายในวัย ห้าสิบ ปีที่มีอาการปวดหลังรบกวนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา บางคนยังเชื่อว่าเซวิเยไม่น่าจะขุดหลุมขนาดนั้นและแบกทุกคนลงไปได้ หรือว่าจะเป็นลักษณะนิสัยที่เพื่อนๆรู้จักมาตลอดหลายสิบปีนะครับว่าเขาเป็นคนดี และความห่วงใยที่มีต่อลูกๆทุกคนเรื่อยมา มันเป็นที่ประจักษ์ชัดของเพื่อนสนิทและก็เพื่อนบ้าน ยังไงก็ตามหลักฐานการชันสูตรก็ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจด้วยเช่นกัน ทั้งการตรวจพบสารที่เป็นยานอนหลับในเลือด ซึ่งคนเดียวที่ไม่มีสสารตัวนี้อยู่ก็คืออาเยสผู้เป็นภรรยาครับ ประเด็นก็คือข้อมูลทางการแพทย์ของผู้เป็นแม่นั้นระบุเอาไว้ชัดเจนว่าเธอป่วยเป็นโรคหยุดหายใจเวลานอนหลับ หรือ obstructive sleep apnea ทำให้คนเหล่านี้อาจมีอาการสะดุ้งตื่นกลางดึกในช่วงที่ออกซิเจนลดต่ำลง ซึ่งวิธีการรักษานั้นจำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทุกครั้งเวลานอน ข้อมูลเบาะแสนี้ค่อนข้างสำคัญในแง่ของช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือครับ เนื่องจากบันทึกในเครื่องระบุว่ามันหยุดทำงานไปในเวลาประมาณตีสามของวันเกิดเหตุ นอกจากนั้นทุกศพมีบาดแผลกระสุนปืนไรเฟิลขนาดจุดสองสองที่ศีรษะจำนวนสองนัดทุกคน ผลชันสูตรจึงน่าจะประมาณสาเหตุการตายได้ว่าพวกเขาถูกยิงขณะที่กำลังนอนหลับ ทว่าที่น่าแปลกก็คือพนักงานสอบสวนไม่พบหลักฐานทั้งคราบเลือดและก็เส้นผมในห้องต่างๆ รวมทั้งศพก็ไม่ได้มีร่องรอยหลักฐานอื่นๆที่บ่งบอกว่าเซวิเยเป็นคนลงมือได้เลย ทั้งๆที่มีคนเสียชีวิตถึงห้าคนภายในบ้านหลังนี้ จากนั้นเรื่องราวก็พาเราไปสู่การค้นหาแรงจูงใจในการสังหารของเซวิเยครับ บทสัมภาษณ์ของเพื่อนได้เล่าถึงความพยายามที่จะย้ายครอบครัวไปอเมริกาในปี สองพัน ของเซวิเย แต่ว่าสุดท้ายมันก็ล้มเหลว จากนั้นปัญหาต่างๆก็ค่อยรุมเร้ามาเรื่อยๆตลอด สิบเอ็ด ปี ซึ่งหลักๆก็คือเรื่องเงินและก็ทรัพย์สินบางอย่างที่ถูกยึดทรัพย์ไป ทำให้เพื่อนสนิทเริ่มรับรู้ได้ว่าเซวิเยไม่ได้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจตามที่เขาพยายามทำให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนว่าตัวเซวิเยเองก็รู้ดีแล้วว่าเขาและครอบครัวจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะเงินที่จุนเจือครอบครัวน่าจะมีไม่พออีกต่อไปแล้วครับ ผนวกกับความอับอายที่เป็นคนล้มเหลว มันอาจจะเป็นเรื่องอัปยศในฐานะที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นทายาทตระกูลชั้นสูงของฝรั่งเศส และนี่อาจจะเป็นภารกิจสุดท้ายเพื่อพาลูกๆของเขาออกจากความขายหน้าที่มีพ่อล้มเหลวแบบเขาก็เป็นไปได้ ซึ่งต้องย้ำอีกทีนะครับว่านี่เป็นการคาดเดาของเพื่อนสนิทและคนใกล้ชิดเท่านั้น จากนั้นเนื้อเรื่องก็พาเราย้อนกลับไปเมื่อ สาม เดือนก่อนเกิดเหตุ เดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด คือวันที่พ่อของเซเวเยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ประวัติบอกว่าท่านเขาผู้นี้ก็ต้องประสบชะตากรรมของการตกอับ จนต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง พ่อได้จากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยว ยากจนและก็ไร้คนข้างกาย ซึ่งเหตุการณ์นี้น่าจะกระทบจิตใจของเซเวเยไม่มากก็น้อย เพราะเขาก็ได้เห็นชะตากรรมที่มีพ่อเป็นแบบอย่าง เพื่อนบ้านข้างห้องก็ได้เล่าต่ออีกว่าเซเวเยได้เข้ามาเก็บของต่างๆจากที่นั่น ทั้งแหวนประจำตระกูล เงินที่อาจหลงเหลืออยู่ของพ่อ และที่น่าสนใจที่สุดก็คือปืนจุดสองสองที่เป็นมรดกจากบิดาของเขา ตำรวจสืบจนได้ข้อมูลว่าเขาได้รับใบอนุญาตครอบครองปืน และเขาก็ได้ไปฝึกยิงปืนเป็นประจำในช่วง สองสาม เดือนนั้นด้วย รวมทั้งความสนใจที่มีต่ออุปกรณ์เก็บเสียงหรือว่าไซเลนเซอร์ครับ มันน่าแปลกตรงที่เซเวเยเพิ่งมาเริ่มสนใจเรื่องปืนแค่ช่วงนั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งชีวิตเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับมันมาก่อนเลยแม้แต่น้อยหลักฐานที่ได้ทั้งหมดจึงยืนยันไปที่ผู้เป็นพ่อของครอบครัวนี้ว่าเขาน่าจะเป็นคนสังหารทุกคนในบ้าน แม้มันจะมีข้อมูลขัดแย้งบ้างบางส่วนก็ตาม โดยวันที่ลงมือก็คือช่วงประมาณวันที่ สาม หรือ สี่ เมษายนปี สองพันสิบเอ็ด เนื่องจากในวันนั้นยังมีคนพบเห็นเขาอยู่คนเดียวในบ้าน กระทั่งเวลาก็ได้ล่วงเลยจนเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าเกือบ สาม สัปดาห์ที่ชายคนนี้หายตัวไป โดยที่ไม่มีใครออกตามหาเขานั่นเอง ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับหลังจากที่มีการประกาศจับไปทั่วฝรั่งเศสมันมีการรายงานการค้นพบรถของเซวิเยที่โรงแรม เอฟ วัน ที่อยู่ไกลไปอีกหลายร้อยกิโลเมตรทางใต้ของฝรั่งเศสครับตำรวจได้ตรวจสอบข้อมูลของทั้งกล้องตรวจจับความเร็วการใช้บัตรเครดิตอย่างเปิดเผยภาพของเขาจากตู้ เอ ที เอ็ม และการเข้าพักในโรงแรมต่างๆนั้นชี้นำไปในทิศทางที่ว่าเซวิเยไม่ได้ต้องการหลบหนีเนื่องจากเขาไม่ได้ปกปิดตัวตนเหมือนการกลบร่องรอยในบ้านเลยเขาทำทุกอย่างแบบเปิดเผยมากๆนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างย้อนแย้งกันจริงๆ อีกทั้งเมื่อลองวิเคราะห์เส้นทางที่เขาใช้มันก็เป็นการไปยังสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่แห่งความหลังของเขากับครอบครัวในช่วงเวลาที่ทุกคนมีความสุขด้วยกันนัยยะของการกระทำเหล่านี้มันเหมือนกำลังบอกเจ้าหน้าที่สืบสวนและเราทุกคนว่าเขาคือคนที่พร้อมจะตายและกำลังจะไปปลิดชีวิตตัวเองในที่ที่เขามีความสุขที่สุดณตอนนั้นเองรถของชายคนนี้ก็ไปจอดณโรงแรมดังกล่าวและเมื่อตำรวจรับรู้พวกเขาก็ยกกำลังไปยังที่นั่นในทันที เอาละครับแล้วก่อนจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมด The Moof สนับสนุนโดย Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์ด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบายลดอาการปวดตาเมื่อต้องดูหน้าจอนานๆนะครับอีกทั้ง Ophtus ยังมีขาแว่นที่บางและเบาที่สุดในโลกแต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและก็สั่งซื้อได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยครับและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และอื่นๆอีกมากมายรวมทั้ง Advice ยังมีบริการซ่อมบำรุงและดูแลหลังการขายใกล้บ้านคุณผู้ชมกว่า สามร้อยห้าสิบ สาขาทั่วไทยและสปป.ลาว นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวนะครับ ต้องบอกว่ายังมีอีกข้อมูลหนึ่งที่เป็นเบาะแสของเซวิเยนั่นก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณลานจอดรถของโรงแรมที่ระบุว่าเขาไม่ได้เข้าไปพักในโรงแรมครับแต่ได้หิ้วกระเป๋าใบหนึ่งกับอะไรสักอย่างในถุงคลุมสีดำที่เดากันว่าน่าจะเป็นปืนกระบอกนั้นไปด้วยและก่อนที่จะหายไปจากหน้าจอกล้องวงจรปิดเขาก็ได้หันมาพูดกับกล้องด้วยคำว่าลาก่อนและนับตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครเจอเซวิเยอีกเลย ทีนี้ในฝั่งของการค้นหาพวกเขาใช้ทีมค้นหาจำนวนมากนะครับทั้งภาคพื้นดินและก็ทางอากาศสำรวจตั้งแต่ที่ราบไปจนถึงในถ้ำโดยตลอดสองเดือนของความพยายามตำรวจฝรั่งเศสก็ไม่อาจตามหาชายคนนี้พบไม่เจอแม้แต่ชิ้นส่วนร่องรอยสิ่งของหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่บ่งบอกว่าเป็นเซวิเยในพื้นที่ตรงนั้นได้เลยทีนี้คำถามจนมาถึงปัจจุบันก็คือเซวิเยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือเขาหนีไปได้กันแน่ไม่มีใครรู้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบทุกเส้นทางที่เป็นไปได้แล้วทั้งเครื่องบินรถไฟรถประจำทางก็ไม่มีคนที่มีลักษณะแบบเขาให้เจอได้เลยยังไงก็ตามก็มีการคาดเดากันนะครับว่าบางทีเซวิเยอาจจะเดินข้ามเขาไปยังอิตาลีแล้วก็ได้หรือไม่บางทีเขาอาจจะไปอยู่ในประเทศอเมริกาผ่านการลักลอบขึ้นเรือเดินสมุทรก็เป็นไปได้เช่นกันทว่าสุดท้ายเราก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนทั้งแรงจูงใจที่แท้จริงร่องรอยเลือดที่ไม่มีในบ้านและตัวเซวิเยเองที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าชายคนนี้จะเป็นตายร้ายดียังไง ซึ่งนี่ก็คือ Unsolved Mystery ใน episode ที่ สาม นะครับ The Moof เอามาป้ายยาเอาไว้ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของเรานะ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ